เฮ้ยใครวะ
กลับบ้านไหม
เฮ้ย
กลับบ้านไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่านะ หลังจากที่แสงเดือนเดินมาสักพักหนึ่ง ก็ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยละหอบด้วยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพักบนห้างนี้กันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้างพี่แฝดนะ ห้างพี่แฝดแล้วก็พวกน้องเบ็ดเจนชัยนะคะ ที่มาช่วยกันสร้างเนาะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะขึ้นไปพักข้างบน คาดว่าน่าจะปลอดภัยกว่าถ้าเรานั่งพักข้างล่าง ก็ ไม่รู้ว่ายังจะขึ้นได้หรือเปล่าหรือว่าใกล้จะพังแล้วใกล้จะผุแล้วหรือยังนะ โอเคเดี๋ยวหนูจะลองขึ้นไปดูนะ ก็ฝากพี่ๆนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกัน ไป เดี๋ยวให้พี่ๆดูระหว่างทางขึ้นเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแต่ว่า มันเริ่มผุแล้ว เราก็ต้องเดินแบบระมัดระวัง ขึ้นแบบระมัดระวังนิดนึง ไม่รู้ว่าจะตกไหม เพราะว่า ขึ้นค่อนข้างลำบากเหมือนกัน ถึงแล้ว พี่พี่ นี่ ตอนนี้ใบไม้อะไรก็แห้งหมดแล้วนะ เราก็ต้อง ระมัดระวังไฟป่านะคะ เมื่อคืนนอนแล้วก็เห็นไฟป่าแล้วแหละ มันเริ่มลามแล้ว เพราะว่าชาวบ้านน่าจะเป็นมีคนไปจุดนะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะ จุดไฟนะคะ แบบมันจะมีหน้า หน้าแบบ ฤดูกาลแล้วกัน ฤดูกาลของพวก เอ่อผักหวานป่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเขา เผาป่าเนี่ย มันจะทำให้ผักหวานป่าเนี่ย มันจะ แตกยอดแล้วก็ ยอดอ่อนๆมันจะทำให้กรอบๆเนาะ เขาเลยเผาป่ากัน แถวบ้านหนูนะ แต่ว่าจริงๆเราเผาไม่ได้เขาห้ามใครเจอนี่คือโดนปรับ การเผาป่านี่คือเป็นอะไรที่เขาห้ามอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครเจอก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กันนะคะ แล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เนาะ แต่ถ้าเราเดินป่าช่วงนี้เนี่ย เราก็จะไม่จุดไฟ เพราะว่ากลัวจะดับไฟไม่สนิท แล้วก็จะ ลามไปที่อื่นเนาะพี่ อันนี้ขึ้นมาอยู่บนห้างละ นี่ ขึ้นมานั่งพักก่อน เพราะว่าเดินมาสักพักแล้ว แต่ห้างมันก็เริ่มผุแล้วเนาะ เราก็ต้องระมัดระวังเดินดีๆ ขึ้นดีๆ ไม่งั้นก็จะพลาดไปตกได้ มันค่อนข้างที่จะสูงอยู่ ให้ดูบริเวณรอบๆ เห็นไหม ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ ตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนละพี่ๆ แดดส่องจ้าเลยนะ เดินป่ามาสักพักรู้สึกเหนื่อยมากๆ คือจริงๆเราจะไปน้ำตก แต่ว่ายังไม่ถึงสักที ก็เลยขอขึ้นมานั่งพักข้างบนก่อน ถ้าเรานั่งพักข้างล่างเนี่ย มันจะอันตรายกว่านี้ ก็เลยขอขึ้นมานั่งพักข้างบนเนาะ มีพัดลมมาหนึ่งตัว ช่วงนี้เข้าป่าต้องพกพัดลมนะ ไม่งั้นจะเป็นลมได้ เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกัน ได้ยินเสียงคนคุยกันอะ พูดเสียงดังมาก ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหน นะพี่พี่ แต่เสียงดังมาก คุณ แล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องระวังพวกสัตว์ป่าเนาะพี่ๆ เพราะว่ามันออกมาหากิน หน้าแล้งแล้ว มันออกจะออกเอ่อออกไป หาแถวที่ชาวบ้านอยู่ก็ได้ เพราะว่าแถวที่มันอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยเริ่มแล้งแล้ว นะคะ มันก็เลยต้องหาอะไรประทังชีวิตเนาะ แล้วก็ช่วงที่ไฟไหม้เนี่ยน่าสงสารสัตว์ป่ามากพี่ๆ สัตว์ป่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบว่า จะกลัวคนจะไม่คุ้นเคยกับคนนะ แต่พอไฟไหม้เนี่ย มันวิ่งเข้ามาหาคนนะพี่ๆมันมาดื่มน้ำอ่ะขวดน้ำที่เขาถืออยู่แล้วให้ให้ให้สัตว์ป่าเนี่ยดื่มนะเป็นตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ก็คือมันปกติเนี่ยมันจะถ้ามันไม่คุ้นเคยกับคนเนี่ยมันก็จะกลัวหวาดระแวงจะไม่เข้าใกล้แต่นี่คือ มันวิ่งเข้าไปหาแล้วก็เข้าไปดื่มน้ำน่าสงสารมาก มีลมอ่อนๆเดี๋ยวเราล่างนั่งตรงนี้กันก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบ สุดๆ เสียงอะไรอะมาจากฝั่งนู้น เสียงเหมือนมีคนเดินไปเดินมา เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นะ เสียงเหมือนมีคนเดินไปเดินมาเลยพี่ๆ ได้ยินไหมได้ยินไหม ถ้าตกลงไปที่นี่ก็น่าจะเจ็บอยู่ เนี่ยได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมา เสียงมาจากฝั่งนู้นพี่ ได้ยินเสียงเดินมาจากฝั่งนู้น เสียงเดินเหยียบใบไม้นะ เนี่ยดังมาจากฝั่งนี้เลยอะ เนี่ยยังได้ยินอยู่ เดี๋ยวนั่งอีกสักพักหนึ่งนะ ก็จะไปละ ไปต่อ ไปน้ำตกกันต่อนะคะ ไป เสียงตอนนี้เสียงเงียบไปแล้วนะคะพี่พี่ เมื่อกี้ได้ยินเสียงดัง เสียงเดิน ดังมากๆ แต่ตอนนี้เงียบไปละ เสียงเครื่องบินพี่พี่ ได้ยินไหมได้ยินชัดมาก น่าจะเป็นพวกทหาร ส่งของไปชายแดนนะคะ ส่งพวกของกิน สัมภาระต่างๆ ของกินของใช้ ส่งไปชายแดน ส่งไปให้ทหารที่อยู่ชายแดนที่ไม่สามารถออกมาได้ ออกมาได้แต่ว่าออกมาลำบากมากๆ เขาก็จะมีกันส่งเสบียงโดยใช้เครื่องบิน แต่ก่อนเนี่ยพี่ๆ หนูตอนหนูเรียนอยู่ใช่ไหม เขามีแบบว่า เครื่องบินเนี่ย เป็นลานที่โรงเรียนหนูจะเป็นลานฮอ เขาจะใช้เครื่องบินเนี่ยมาจอดที่ลานฮอ เครื่องบินของพี่ๆทหาร แล้วทีนี้เนี่ย เขาก็จะให้ทหารที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ย มาเอาของให้ เพราะว่าข้างบนข้างๆชายแดนมันไม่สามารถไปจอดได้ เครื่องบินไม่สามารถไปจอดได้ เขาก็เลยต้องไปจอดที่โรงเรียนหนู เพื่อให้ทหารข้างบนเนี่ยมาเอาของแล้วก็ ขนกลับไปนะคะ เครื่องบินก็จะสามารถมาได้แค่ ครึ่งทาง เสียงนกดังตลอดเลย เฮ้ยใครวะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ยใครวะ
บ้านไหม
เฮ้ย
กลับบ้านไหม
ใครอะ
กลับบ้านไหม
เสียงเหมือนพี่แฝดเลยพี่พี่ ปลอมตัวมาแน่เลย
ไปกลับบ้านกัน
ได้ยินเสียงเดินมาสักพักแล้ว
กลับไปกินข้าว
ใครวะ เฮ้ยแต่เหมือนพี่แฝดเลย
มา ไปกินข้าวกัน
ใครอะ
รู้จัก รู้จักกัน
ใครรู้จักกัน
ลงมาไปกินข้าว
เป็นใครก่อนอยู่ๆมาเรียกลงให้ลงไปเนี่ย
มาเถอะหิวข้าวแล้ว
รองเท้าก็ไม่ใส่นะพี่พี่ แล้วเดินคอตกเลยนะ
มา ไปกินข้าวกัน
ไม่กินไปเลยไปไหนก็ไป
ขอขึ้นไปหน่อย
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปแป๊บเดียว
ห้ามขึ้น นี่มันจะขึ้นห้างเว้ย มันจะขึ้นมาข้างบนแล้ว ห้ามขึ้นไป เฮ้ยพี่มันขึ้นมาแล้วเฮ้ยจุดไฟก่อนจุดไฟไปบอกให้ไปไงไป จุดไฟ ไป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  ไป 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 ไป
บอกให้กลับบ้านไง
ไม่กลับไปเลย มันจะจุดไฟนะ เมื่อกี้หนูจุดไฟแล้วมันก็หนี มันกำลังจะขึ้นมาเนี่ยดีนะที่มีไฟแช็กติดตัวไว้ ไปไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ย ฝั่งนี้แล้ว
กลับบ้าน
กลับบ้านอะไรไปเลย ไม่ต้องมายุ่ง ต่างคนต่างอยู่ รองเท้าก็ไม่ใส่
กลับบ้าน
พี่ดูมันดูมัน มาวนเวียนอยู่ใต้ห้างนะเฮ้ย
กลับบ้าน
ไปบอกให้ไปไง เฮ้ยเฮ้ยวนเวียนอยู่ใต้ห้างนี่ ไม่ไม่ไปสักทีนี่
ลงมา
บอกให้ไปไง
ลงมา
ไม่ลง เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วพี่ไปก่อนพี่จุดไฟก่อนไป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 